กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาครับสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ผมสมชัยศรีสุทธิยากร ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างมาก ต้องขอบคุณท่านกรรมาธิการเสียงข้างน้อยหลายท่านที่ตั้งคำถาม แล้วก็ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติอีกหลายท่านนะครับซึ่งได้ตั้งคำถาม ว่าสิ่งที่ทางกรรมาธิการเสียงข้างมาก ได้เสนอกฎหมายเข้ามาเป็นมาตรา 24/1 นั้นเป็นไปด้วยความรอบคอบหรือไม่ มีความสมบูรณ์เพียงไร มีการที่อาจจะสุ่มเสี่ยงในการขัดรัฐธรรมนูญอย่างไรหรือไม่นะครับ ผมก็ขออนุญาตท่านประธานรัฐสภาครับ ใช้โอกาสนี้ ในการที่จะชี้แจง ต่อ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านผ่านประธานรัฐสภานะครับว่า สิ่งต่างๆที่กรรมาธิการเสียงข้างมากได้ดำเนินการนั้น เป็นการดำเนินการตามการบ้านทุกอย่าง ที่รัฐสภามอบหมายให้แก่พวกเราทำ นั่นก็คือว่าหลังจากที่ มีการพิจารณาในมาตราที่ 23 แล้วก็เปลี่ยนนะครับ วิธีการในการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ ให้เป็นภาษาชาวบ้านที่เรียกว่าหาร500แล้วเนี่ย มาตราต่างๆที่ตามมาข้างหลัง จำเป็นต้องมีการแก้ไข ในมาตราใดๆบ้างนะครับ กรรมาธิการใช้ เวลาในการประชุมกัน แน่นอนครับว่าอาจจะใช้เวลาไม่มากนักก็จริง แต่ผมขอยืนยันต่อที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ผ่านประธานรัฐสภาไปนะครับว่า เราทำงานด้วยความรอบคอบ แล้วก็ร่างกฎหมายที่เราเสนอนั้น ถือว่าเป็นร่างกฎหมายที่สมบูรณ์มากที่สุด ชิ้นหนึ่งครับ เหตุผลที่ผมยืนยันครับเพราะว่าการเขียนกฎหมายที่จะให้เกิดความสอดคล้องกัน นะกับสิ่งที่ได้ลงมติไปแล้วนั้น ต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายๆประการ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งที่อยู่ในรัฐธรรมนูญในมาตรา 91 ที่มีการแก้ไขไป มาตรา 93 มาตรา 94 ของรัฐธรรมนูญซึ่งไม่มีการแก้ไข ซึ่งมีคำว่าสสพึงมีสสบัญชีรายชื่อที่พึงได้รับสิ่งต่างเหล่านี้นะครับคือสิ่งซึ่งเราจะต้องมาคิด มามอง นะแล้วก็เขียนตัวบทกฎหมายให้เกิดความสอดคล้อง แต่ก่อนที่จะ ตอบคำถามท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ผมขออนุญาตที่จะชี้เห็นว่า ปัญหา ที่เป็นรากฐานสำคัญที่สุด ก็คือปัญหาของการที่เราแก้รัฐธรรมนูญเพียงแค่3มาตรา นะครับ คือการที่เราจะเปลี่ยนระบบการเลือกตั้ง เป็นบัตร2ใบ แล้วก็เกิดความชัดเจน ว่าจะหาร100หรือหาร500ก็แล้วแต่เนี่ย ท่านควรจะต้องแก้ทั้งหมด อย่างน้อย6มาตราครับ ท่านแก้3มาตราคือมาตราอะไรบ้าง มาตราที่1ที่ท่านแก้คือมาตรา 83 มาตรา 83 ที่ท่านแก้นั้นมีหลักการแค่2ข้อครับ หลักการข้อที่1ก็คือว่า บอกว่าเป็นบัตร2ใบละ หลักการข้อที่2ก็คือว่าเปลี่ยนสัดส่วนของสสเขต ต่อสสบัญชีรายชื่อ เป็น400 ต่อ 100 คน 83 แก้เท่านั้นจริงๆครับ ส่วนมาตรา 86 นั้นเนี่ยไม่อยู่ในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เสนอเข้ามานะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อพรรคนะครับ แต่ว่า รัฐสภาเห็นว่าจำเป็นต้องมีการแก้มาตรา 86 พ่วงไปด้วย เนื่องจาก 86 นั้นเนี่ยเป็นการคำนวณว่า แต่ละจังหวัดจะมีสสเขตกี่คนในเมื่อเขตทั้งประเทศเปลี่ยนแปลงไป 400 คนแล้วนะครับ จำนวนสสเขตในแต่ละจังหวัดก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยนี่คือความจำเป็นครับต้องแก้มาตรา 86 ส่วนมาตรา 91 ที่บอกว่าเป็นปัญหากันนะครับ แล้วจะตีความหมายว่า สิ่งที่ออกมาจากนี้เนี่ยขัดหรือไม่ขัดกับมาตรา 91 นะครับ ก็ต้องบอกว่า สิ่งซึ่งท่าน สมาชิกรัฐสภาได้ลงมติกันแก้ไขในมาตรา 91 นั้นเนี่ย ได้เขียนเพียงแค่ นะข้อความสั้นๆ นะครับถ้าหากว่านับเป็นบรรทัดนะครับจะมีทั้งหมดเพียงแค่9บรรทัด ใน9บรรทัดนั้นนะครับแบ่งออกเป็น2วรรค วรรคที่1ก็จะบอกว่าการคำนวณสัดส่วนผู้สมัครรับเลือกตั้งตามบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมืองที่จะได้รับเลือกตั้ง ให้นำคะแนนที่แต่ละพรรคได้รับมา รวมกันทั้งประเทศ แล้วคำนวณเพื่อแบ่งจำนวนของผู้ได้รับเลือกของแต่ละพรรคการเมืองเป็นสัดส่วนที่สัมพันธ์กันโดยตรงกับจำนวนคะแนนรวมข้างต้น โดยให้ผู้ได้รับเลือกตั้งที่มีรายชื่อในบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมือง ได้รับการเลือกตามเกณฑ์คะแนนที่คำนวณได้เรียงลำดับตามหมายเลขในบัญชีของพรรคการเมืองนั้น ส่วนวรรคสองก็จะบอกว่าหลักเกณฑ์การต่างๆเนี่ย ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ มาตรา 91 ของรัฐธรรมนูญที่เขียนนั้นเนี่ยไม่ได้มีรายละเอียดเหมือนกับมาตรา 91 เดิมนะที่อยู่ในรัฐธรรมนูญซึ่งจะมีการจำแนก แจกแจงขั้นตอนต่างๆออกมาถึง6ขั้นตอนว่าต้องมีการคำนวณต่างๆอย่างไรยังไงบ้างอันนี้ไม่มีเลยเป็นการเปิดกว้างเป็นการเขียนอย่างกว้างๆเท่านั้นเอง ดังนั้น คำว่าหารร้อยก็ดี คำว่าหาร500ก็ดี ไม่เคยปรากฏในมาตรา 91 ครับท่านประธานครับนะแต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาคิดว่า ไม่ว่าจะหารร้อยหรือหาร500นั้นเนี่ยมันขัดในส่วนใดของมาตรา 91 ซึ่งเป็นประเด็นซึ่งท่านสมาชิกหลายท่านได้ยกขึ้นมาว่าเนี่ยขัด แต่เดี๋ยวผมจะชี้ครับว่าทางกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ว่าไม่ขัดอย่างไรนะครับ มาตราที่ยังไม่แก้นะครับคือมาตรา 90 ไม่แก้แล้วเกิดผลอย่างไรครับ ก็คือสิ่งที่เราไม่ปรารถนาจะเกิดแต่มันก็จะเกิดขึ้น เราเคยพูดครับว่าการเลือกตั้งนั้นเมื่อมีบัตร2ใบอยากให้บัตร2ใบนั้น เป็นหมายเลขเดียวกันทั้งประเทศ เพื่อความสะดวกไม่ว่า กกต.ก็พิมพ์จัดการการเลือกตั้งได้ง่ายพิมพ์บัตรง่าย ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองก็หาเสียงได้โดยง่ายนะครับโดยสะดวกไม่ว่าเป็นประชาชนก็สามารถที่จะ จดจำหมายเลขของพรรคการเมืองและผู้สมัครเป็นหมายเลขเดียวกันได้ พอเราไม่แก้มาตรา 90 ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า ทำไม่ได้ครับตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าบัตรก็จะ เบอร์ของผู้สมัครเขตกับบัญชีรายชื่อเป็นคนละเบอร์กันวุ่นวายทั้งประเทศนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นข้อจำกัดที่เกิดขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่ยังไม่แก้อีก2มาตราคือมาตรา 93 และมาตรา 94 ครับท่านประธาน มาตรา 93 และมาตรา 94 นั้นกล่าวถึงอะไร 93 นั้นกล่าวถึงการที่ว่าถ้าเลือกตั้งไม่เสร็จ นะถ้าเลือกตั้งไม่เสร็จภาษาชาวบ้านนะฮะเลือกตั้งไม่เสร็จ การคำนวณสสพึงมี และสสบัญชีรายชื่อที่พึงได้รับให้เป็นไปตามกฎหมายลูกนี่คือหลักการของมาตรา 93 คำว่าเลือกตั้งไม่เสร็จหมายถึงกรณีอะไรบ้าง เช่นสมมตินะครับว่าในกรณีซึ่งอาจจะเกิดภัยพิบัติในบางพื้นที่นะครับเกิดน้ำท่วมเกิดปัญหา นะเกิดปัญหาในกรณีซึ่งบางเขตนั้นไม่สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งได้ หรืออาจจะเกิดกรณีซึ่งว่าเลือกไปแล้วพบเหตุทุจริตเกิดขึ้นแล้วกกต.ก็ไม่ประกาศผลในขอบเวลาของกกต.คือ60วันเพราะนั้นประกาศผลได้ไม่ครบอันนี้ก็คือเลือกตั้งไม่เสร็จ ก็ต้องไปคำนวณสสพึงมีและบัญชีรายชื่อที่เพิ่งได้รับตามพรบสสคือกฎหมายลูกนี่คือ93 94ว่าอย่างไรครับ94ก็คือกรณีซึ่งว่า ในกรณีซึ่ง ถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นภายใน1ปีนะครับและเป็นเหตุจากการทุจริตการเลือกตั้งนะครับก็ขอให้มีการที่จะคำนวณสส พึงมีและสสบัญชีรายชื่อที่พึงได้รับตาม นะมาตรา 93 นั่นก็คือตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะครับนี่คือ2มาตราที่มีอยู่ ถามว่า2มาตราที่มีอยู่นี้ นะมีโอกาสเกิดขึ้นจริงไหมคำตอบมีแน่นอนครับเลือกตั้งไม่เสร็จ ถ้าหากว่าบังคับว่าต้องเลือกตั้งให้เสร็จแปลว่ากกต.ต้องประกาศทั้งหมดใบเหลืองใบแดงไม่ต้องแจกกันแล้ว นะครับทุจริตก็ต้องปล่อยผ่านนะครับอันนั้นก็คงจะไม่ถูกต้องเพราะเรามีกกต.ขึ้นมาเราต้องการให้กกต.สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมดังนั้นจะต้องให้โอกาสกกต.ที่จะประกาศผลไม่ครบทั้งหมดนะถ้ากรณีซึ่งพบว่าในบางพื้นที่นั้นมีทุจริตในการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าเขาก็กำหนดไว้นะครับว่าต้องประกาศอย่างน้อย95%ภายในเวลา60วันนะครับ หรือกรณีที่2เนี่ย จะไปบังคับได้ไหมว่า1ปีเนี่ยจะไม่มีการเลือกตั้งใหม่ด้วยเหตุทุจริตการเลือกตั้ง นะครับคำตอบก็คือบังคับไม่ได้ครับเพราะว่าหลังจากการเลือกตั้งก็ยังมีคดีต่างๆที่ร้องเรียนกันเข้ามายังมีเรื่องราวต่างๆซึ่งกกต.ต้องสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องใช้เวลาในการที่จะ ดูพิจารณานะครับว่ามีเหตุที่ต้องให้ใบเหลืองใบแดงอีกหรือไม่นะครับถ้าพ้นปีแล้วไม่เป็นไรพ้นปีก็ไม่ต้องมาคำนวณใหม่แต่ถ้า1ปีเนี่ยก็บอกว่าก็ต้องมีการที่จะมาคำนวณกันใหม่ ดังนั้นในส่วน2มาตรานี่ครับผมยังถือว่า ทางกรรมาธิการเสียงข้างมากนะครับท่านประธานเรายังถือว่าเป็นมาตราที่สำคัญและในกรณีซึ่งถ้าคิดแบบหารร้อย แล้วเอา2มาตรานี้ทิ้งไปไม่เหลียวไม่แลไม่ดูบอกว่าเป็นสิ่งโปร่งใสมองไม่เห็น ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างมากเรายังเห็นว่าสิ่งนี้เนี่ยยังขัดรัฐธรรมนูญมากกว่าด้วยซ้ำนะครับต้องขออนุญาตชี้แจงแบบนี้ การร่างนะครับขออนุญาตที่ชี้แจงว่าการร่างมาตรา 24/1 ครับท่านประธานครับ เราตอบโจทย์ทุกเรื่องครับในมาตรา 93 ถามว่าตอบโจทย์อย่างไรทุกเรื่องนะครับถ้าท่านประธานพิจารณานะครับในมาตรา 24/1 นะครับ จะมีคำว่าในบรรทัดที่2นะครับในกรณีที่การประกาศผลการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตยังไม่ครบทุกเขตแต่มีจำนวน95%ของเขตเลือกตั้งที่ทั้งหมด อันนี้ก็สอดคล้องครับว่าสอดคล้องกับมาตรา93 ที่บอกว่าถ้าเลือกตั้งไม่เสร็จเป็นอย่างไร แต่การดำเนินการนั้น ไปอิงกับอีกหลายเรื่องครับอิงเรื่องของการที่ว่ากกต.ต้องประกาศผล อย่างน้อย95%ภายใน60 วันนะครับ ในขณะเดียวกัน การที่มีอนุที่1นะครับที่บอกว่าให้นำจำนวนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตที่จะประกาศผลเลือกตั้งบวกด้วยจำนวนสมาชิกสภาแบบบัญชีรายชื่อ100 คน หลายท่านครับท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติหลายท่านบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่หาร500สิถูกต้องครับ นั่นก็คือว่าในกรณีซึ่งสมมุติว่ายังไม่สามารถประกาศผลการเลือกตั้งของสสเขตทั้งหมดได้ เราก็ต้องเอาจำนวนสสเขตเท่าที่ประกาศได้มาเป็นตัวหารแต่ว่าจะไม่ใช่ แต่ว่าจะต้องมีจำนวนถึง95%ขึ้นไปนั่นก็คืออย่างน้อยต้องเป็น380เขตขึ้นไป การหารดังกล่าว นะครับสมาชิกหลายท่านบอกว่าอาจจะทำให้ค่าเฉลี่ยเบี่ยงเบนเนื่องจากตัวหารมันน้อยลงเพราะนั้นค่าคะแนนเฉลี่ยอาจจะสูงขึ้นเบี่ยงเบนครับอันนั้นก็คือเป็นการหารครั้งที่1หลังจากที่เราสามารถประกาศได้กี่เขตกันแล้วแต่จะมาคำนวณสสบัญชีรายชื่อให้ จากการที่ไปบวกลบกับสสเขตที่ท่านได้มาก่อนแต่หลังจากนั้นครับท่านประธานครับในวรรคสุดท้ายวรรคก่อนสุดท้ายนะครับนะ ในวรรคที่3นะครับก็จะพูดไว้ชัดเจนครับบอกว่า ในวรรคที่2นะครับในวรรคที่2นะครับ ได้กล่าวว่าเมื่อมีการประกาศผลเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเพิ่มขึ้น ให้คำนวณตามวรรคหนึ่งใหม่และจัดสรรจำนวนสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อให้ถูกต้องตามการคำนวณทุกครั้งที่มีการประกาศผลเพิ่มเติมเว้นแต่จะพ้นระยะเวลา1ปี นับตั้งแต่วันเลือกตั้งทั่วไปนะนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าทุกอย่างจะปรับเข้าสู่เข้าที่เข้าทางหลังจากที่มีการประกาศเขตประกาศผลการเลือกตั้งสสเขตเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมเข้าไป ท่านประกาศได้390ก็คำนวณใหม่ประกาศได้400ก็คำนวณใหม่นะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามสัดส่วนที่พึงจะมีนะครับอันนี้ก็คือเป็นความสมบูรณ์ของร่างที่ปรากฏนะครับในมาตรา 24/1 นะครับ นอกจากนั้นนะครับผมยังขอชมนะครับผมไม่ทราบใครเป็นคนร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับว่าท่านมองถึงความรอบคอบต่างๆอีกหลายต่อหลายเรื่อง ยกตัวอย่างเช่นในวรรคสุดท้ายที่บอกว่าในกรณีซึ่งนะครับ มีสสบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใดต้องพ้นจากตำแหน่งตามวรรค3เนี่ย ก็ให้ถือว่าผู้นั้นยังคงเป็นผู้สมัครตามหมายเลขเดิมของบัญชีรายชื่อเหล่านี้นะครับ นั่นก็คือหมายความว่าการที่จะร่างกฎหมายฉบับนี้หรือมาตรานี้เนี่ยผมถ้าในฐานะที่ผมขออนุญาตนะครับว่าในฐานะที่ผมเป็นอดีตกกต.เนี่ย ผมถือว่าเป็นการร่างที่สมบูรณ์มากแล้วก็ต้องชมคนที่ร่างนะครับว่าท่านได้ร่างสอดคล้องกับทั้งมาตรา 91 แล้วก็สอดคล้องกับมาตรา 93 นะครับที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญแล้วก็ยังเพิ่มรายละเอียดต่างๆให้เกิดการปฏิบัติได้นะครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตตอบเป็นประเด็นต่างๆนะครับที่บางเรื่องอาจจะตอบไปแล้วนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของการที่ตอบว่าที่ตั้งคำถามว่า ผมจัดเป็นกลุ่มเรื่องนะครับมีทั้งหมดประมาณ6กลุ่มเรื่อง เรื่องแรกก็คือบอกว่าขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับแล้วก็ มาตราที่สมาชิกหรือกรรมาธิการบางท่านเสียงข้างน้อยได้ยกขึ้นมาคือขัดอยู่3มาตราคือขัด91ขัด93ขัด94นะครับ ก็ต้องบอกว่า94ไม่เกี่ยวนะครับยังไม่เกี่ยวกับมาตรานี้ขัด93หรือไม่ไม่ขัด93แน่นอนครับเพราะว่าเป็นการเสริม93ให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นด้วยซ้ำ ถามว่าขัดมาตรา91หรือไม่ คำอภิปรายของกรรมาธิการเสียงข้างมากก็คือว่าเรามองว่ามาตรา91ไม่ได้เขียนอะไรที่ชัดเจนเลยเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องมีหารร้อยหรือหาร500เป็นประเด็นของการที่พูดถึงว่าจะต้องเป็นสัดส่วนโดยตรงนะครับซึ่งผมเคยอภิปรายในขั้นวาระ2แล้วครับว่า สิ่งที่เป็นอยู่ก็คือสัดส่วนโดยตรงไม่ได้เป็นสัดส่วนโดยกลับแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไม่ได้ขัดกับในส่วนของมาตรา91แต่ประการใดนะครับ นะเพราะว่าถ้าหากว่าเอาสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญของมาตรา91เนี่ย นะครับตั้งแต่ว่าเอาคะแนนของพรรคการเมืองที่ได้รับเลือกตั้งมารวมกันทั้งประเทศรวมไหมคำตอบคือรวมนะครับเป็นสัดส่วนที่สัมพันธ์โดยตรงกับคะแนนรวมขั้นต้นหรือไม่ สัดส่วนโดยตรงคืออะไร x หาร100ก็คือ100เป็นตัวหาร x หาร500ก็คือ500เป็นตัวหารเพราะนั้นเป็นสัดส่วนโดยตรงทั้งสิ้นครับ ให้เรียงตามลำดับหมายเลข ให้ได้ผลจากการที่คำนวณเนี่ยให้เรียงตามลำดับหมายเลขในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองนั้นก็เรียงนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นไปตามมาตรา90ทุกอย่างครับไม่ได้ขัดกับมาตรา90เลยนะครับ ประเด็นว่าทำไมบางครั้งไม่หาร500อันนี้ผมอธิบายแล้วนะครับว่าก็แล้วแต่ครับว่าเราเลือกตั้งเสร็จเท่าไหร่ได้380ก็หาร480ไปก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นพอครบ500เราก็หาร500ครับ ทำไม่รอบคอบหรือไม่ นะครับผมยืนยันครับว่าผมไม่เคยเห็นร่างกฎหมายที่มีความสมบูรณ์เท่านี้มาก่อนนะครับเป็นการเขียนที่เติมเต็มครบสอดคล้องรัฐธรรมนูญแล้วก็ปิดช่องว่างเป็นไปได้ในทางปฏิบัตินะครับส่วนที่ท่านสมาชิกบางท่านอาจจะบอกว่ากกต.ปฏิบัติไม่ได้ รอส่งให้กกต.ครับกกต.จะตอบเองว่าทำได้หรือทำไม่ได้ สมาชิกบางท่านบอกว่าขัดรัฐธรรมนูญ รอส่งศาลรัฐธรรมนูญครับศาลจะเป็นคนชี้ครับว่าขัดหรือไม่ขัดครับ เรื่อง195อธิบายไปแล้วนะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับที่ท่านสมาชิกบอกว่า บัตร2ใบเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อจัดสรรปันส่วนเอามาจัดสรรปันส่วนไม่ได้ ต้องเป็นบัตรใบเดียวถึงจะใช้ระบบจัดสรรปันส่วน แล้วก็บางท่านกล่าวไกลถึงขนาดว่าไม่มีประเทศใดในโลกที่ทำบัตร2ใบแล้วจัดสรรปันส่วน ท่านเข้าใจผิดครับ ระบบของเยอรมันที่เรียกว่า MMP นั้นคือบัตร2ใบ นะครับแล้วก็จัดสรรปันส่วนเพียงแต่การออกแบบบัตรเขาเนี่ยเขาพิมพ์ในบัตรใบเดียว ด้านซ้ายเป็นเขตด้านขวาเป็นบัญชีรายชื่อดังนั้นระบบที่สมบูรณ์ที่สุดที่เราเรียกว่าระบบของเยอรมันซึ่งจะทำให้เกิดความ สมบูรณ์เกิดการได้สัดส่วนของจำนวนสสในสภานั้นเนี่ยคือบัตร2ใบและใช้ระบบจัดสรรปันส่วนดังนั้นประโยคที่บอกว่าบัตร2ใบไม่ได้ออกแบบมาเพื่อจัดสรรปันส่วนไม่ใช่ครับบัตร2ใบเป็นจัดสรรปันส่วนแล้วก็ประเทศต้นแบบ นะก็เป็นจัดสรรปันส่วนด้วยครับ ระบบนี้จะทำให้สสเขตมากและโอกาสที่พรรค จะไม่ได้สสบัญชีรายชื่ออันนี้ก็อาจจะเป็นข้อกังวลที่เกิดขึ้น ผมขอเรียนเหตุผลครับว่าการออกแบบการเลือกตั้งจะเป็นระบบใดก็แล้วแต่ระบบใดก็แล้วแต่ มีทั้งดีมีทั้งเสียมีทั้งคนได้ประโยชน์และคนเสียประโยชน์แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าประโยชน์ที่ได้รับต่อประเทศชาติและประชาชนโดยส่วนรวมคืออะไรนะครับ ในกรณีที่เป็นระบบ บัตร2ใบแล้วนับแบบคู่ขนานผลที่เกิดขึ้นครับในทางวิชาการเราบอกว่าจะเป็นการส่งเสริมให้การเมืองไทยนั้นเกิดระบบพรรคการเมืองขนาดใหญ่2พรรคนะครับหรืออาจจะเพียง 2-3 พรรค นั่นก็คือจะทำให้เกิดสภาพของการแข่งขันทางการเมืองซึ่งอาจจะน้อยลงแล้วก็ประชาชนก็จะเลือกภายใต้จำนวนพรรคที่จำกัดในอนาคต นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแต่ก็มีข้อเสียในตัวของมันเองอย่างหนึ่ง การออกแบบระบบการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนนั้น มี ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะทำให้รัฐสภานั้นมีพรรคการเมืองที่หลากหลายนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็นข้อเสียเช่นเดียวกันครับว่าอาจจะทำให้เกิดพรรคการเมืองมากและอาจจะไม่เกิดเสถียรภาพในการทำงานของรัฐบาลเพราะฉะนั้นทุกเรื่อง มีข้อดีและมีข้อเสียดังนั้นประชาชนหรือสภารัฐสภาเรานะในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนต้องเป็นผู้ชั่งน้ำหนักครับว่าเราจะเลือกระบบการเลือกตั้งอย่างไรนะครับ ในกรณีซึ่งเป็นจัดสรรปันส่วนนั้นแน่นอนครับเราจะดูสิ่งที่เป็นสัดส่วนที่พึงมี ของพรรคการเมืองแต่ละพรรคว่าพรรคการเมืองนั้น ถ้าท่านได้คะแนนเสียงจากประชาชนเป็นภาพรวมทั้งประเทศเท่าไหร่ท่านพึงมีสส ในสภากี่คนและถ้าท่านได้เขตมาก นะครับก็แน่นอนครับว่าจำนวนที่อาจจะมาสมทบในส่วนของบัญชีรายชื่อนั้นก็อาจจะน้อยลงอันนี้เป็นธรรมชาติดังนั้นเป็นเรื่องที่รัฐสภาเองต้องคิดและต้องตัดสินใจครับว่าเราจะเลือกแนวทางใดที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนครับขอบคุณครับท่านประธานครับครับกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาครับผมสมชัยศรีสุทธิยากรครับ กรรมาธิการนะครับ ต้องขออนุญาตที่จะตอบคำถามนะครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะครับในการที่ท่านตั้งคำถามว่าการออกแบบระบบการคำนวณสส ที่เรียกว่าเป็นแบบจัดสรรปันส่วนนั้น เป็นสิ่งที่เป็นธรรมหรือไม่นะครับ ต้องขออนุญาตชี้แจงครับว่า ระบบ การเลือกตั้ง มีมากมายหลายแบบในโลกนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีใครบอกหรอกครับว่าระบบใดจะเป็นระบบที่ดีที่สุด เพราะว่าแต่ละประเทศนั้นเนี่ยจะต้องมีการที่จะประเมินถึงความเหมาะสม แล้วก็เป็นไปได้ครับว่าการทดลองการที่จะเปลี่ยนการที่จะให้มีวิธีการในการเลือกตั้งนั้นเนี่ย บางทีอาจจะยังไม่ลงตัว นะครับอาจจะเป็นเรื่องซึ่ง ใช้แบบหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดผลดี ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงโดยธรรมชาติไม่มีสิ่งใดที่นิ่งนะอยู่กับที่นะครับ ตอนนี้ภายใต้ การออกแบบการเลือกตั้ง ที่ให้มีสส พึงมีนะครับอันนี้เนี่ยเป็นการกล่าวถึงว่า เราให้ความสำคัญ ต่อสิ่งที่เรียกว่าเป็น popular vote คือหมายความว่า สิ่งซึ่งเป็นคะแนนนิยมของพรรคการเมืองทั้งประเทศนะครับว่าคะแนนทั้งประเทศนั้น นะครับ พรรคการเมืองนั้น ได้คะแนนเท่าไหร่ และจำนวนสส ที่เขาพรรคการเมืองนั้นพึงจะมีในสภาควรจะเป็นเท่าไหร่ การคิดสสพึงมีนั้นก็คือการเทียบระหว่างว่าเมื่อได้เขตไปแล้ว ได้กี่เขต นะครับถ้าได้เขตไปแล้วยังน้อยกว่าพึงมี เราก็เติมสสบัญชีรายชื่อ ให้กับพรรคการเมืองนั้นเข้าไป ในขณะเดียวกันถ้าในกรณีซึ่งสสเขตของท่าน ได้มากกว่าคะแนนพึงมีนะครับ การออกแบบของไทยเท่าที่ออกแบบมาขณะนี้เนี่ย เรายังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเป็น overhang seat คือการที่จะมีที่นั่งส่วนขยาย เพื่อชดเชยให้กับพรรคการเมืองซึ่งได้สสเขต มากกว่า คะแนนของสสพึงมีนะครับ ก็เลยอาจจะยังทำให้เกิดความไม่สมบูรณ์เกิดขึ้น ก็มีความเป็นไปได้ครับที่พรรคการเมืองขนาดใหญ่ ซึ่งผมขออนุญาตกราบเรียน สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับผ่านท่านประธานรัฐสภานะครับว่าเราไม่รู้หรอกครับว่า อนาคตข้างหน้า หลังจากการเลือกตั้งแล้ว พรรคการเมืองไหนจะเป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ ไม่รู้หรอกครับเพราะเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องตัดสิน นะครับท่าน สมาชิกกล่าวพาดพิงว่าผมมาจากพรรคเสรีรวมไทยก็แน่นอนครับเพราะถ้าหากว่าพรรคการเมืองเสรีรวมไทยไม่เสนอชื่อผมเป็นกรรมาธิการผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายืนตรงนี้หรือมาช่วยทำงานในฐานะกรรมาธิการที่นี่ ดังนั้น ประโยคเดียวกันครับว่า ถ้าในกรณีซึ่งเลือกตั้งทั่วไป แล้วประชาชนเลือกเสรีรวมไทย150 เสียง ผมว่าเสรีรวมไทยเราก็ยอมรับนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้สสบัญชีรายชื่อนี่คือระบบซึ่งเราออกแบบซึ่งทุกคนออกแบบมาและต้องยอมรับกติกา ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าครับว่าพรรคใหญ่ณวันนี้วันหน้าจะกลายเป็นพรรคเล็กหรือไม่ พรรคเล็กในวันนี้ถ้าทำงานแล้วตอบโจทย์ประชาชนมีนโยบายที่ประชาชนเชื่อถือศรัทธาจะกลายเป็นพรรคใหญ่หรือไม่ นะครับประชาชนอาจจะเฝ้าดูการประชุมรัฐสภาก็ได้ พรรคไหนขาดประชุมเยอะๆประชาชนก็อาจจะไม่เลือกก็ได้ดังนั้นไม่มีใครรู้หรอกครับว่าหลังเลือกตั้งแล้วใครจะเป็นพรรคใหญ่ เพียงแต่ว่ากติกานี้เป็นกติกาที่ ผมถือว่ารัฐสภาต้องช่วยกันออกแบบแล้วก็เป็นการออกแบบที่เมื่อออกแบบแล้วก็ต้องยอมรับแล้วก็เดินหน้าสู่กติกาดังกล่าวนะครับ ส่วนประเด็นที่ท่านประธานรัฐสภาพูดถึงการโพสต์ใน Facebook ของผมนะครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจผิด นะครับว่าท่านไม่ได้ ตั้งใจจัดระเบียบวาระของวุฒิสภาในวันอังคารอย่างฉุกเฉินโดยการเอาวาระต่างๆมาใส่โดยวันจันทร์นั้นจริงๆแล้วดูแล้วเป็นวาระซึ่งดูเบาบางผมขออภัยด้วยครับนะเดี๋ยวผมจะโพสต์ Facebook นะขออภัยท่านครับขอบคุณครับ